สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ในปี สองพันยี่สิบสาม นี้เราก็ใช้เวลากันมาเกือบครึ่งปีแล้ว ซึ่งในปีนี้การจัดอันดับเหล่าบรรดาบุคคลที่รวยที่สุดในโลกก็มีการเปลี่ยนแปลงกันอยู่ไม่น้อย บางคนเนี่ยก็มีการตกอันดับไปบ้าง แต่ที่น่าตกตะลึงนั่นก็คือ อันดับหนึ่งของปี สองพันยี่สิบสอง ก็ได้ถูกโค่นแชมป์ลงไปแล้วล่ะค่ะ เดี๋ยวในวันนี้ช่องรู้แล้วเหยียบไว้จะพาทุกคนไปดูการจัดอันดับมหาเศรษฐีที่รวยที่สุดในปี สองพันยี่สิบสาม ว่าจะมีใครบ้าง แอดขอกระซิบบอกไว้ก่อนเลยนะคะ ว่าบุคคลที่มาโค่นแชมป์อันดับที่หนึ่งเนี่ย ทุกคนต้องรู้จักชื่อแบรนด์ของเขาเป็นอย่างดีแน่นอนค่ะ มาเริ่มกันที่อันดับที่สิบ เซอร์เกย์ บริน เซอร์เกย์ บริน ชายที่ได้ชื่อว่าเป็นผู้สร้าง Search Engine อันดับหนึ่งของโลก นั่นก็คือ Google ยังไงล่ะคะ เซอร์เกย์ บรินเนี่ยก็คือเพื่อนผู้ร่วมก่อตั้ง Google กับ Larry Page ค่ะ พวกเขาทั้งสองคนช่วยกันก่อตั้ง Google ขึ้นมาในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด พอมาถึงปี สองพันหนึ่ง Eric Schmidt ก็ได้เข้ามารับตำแหน่ง CEO ของ Google และบรินก็กลายมาเป็นประธานฝ่ายเทคโนโลยีของ Google แทนค่ะ นอกจากนี้เซอร์เกย์ บรินและแลร์รี่ เพจก็ยังนับว่าเป็นมหาเศรษฐีที่มีอายุน้อยที่สุดอีกด้วยนะคะ ทั้งคู่ขึ้นมาเป็นเศรษฐีพันล้านได้เมื่อปี สองพันสี่ ซึ่งตอนนั้นทั้งคู่ก็มีอายุเพียง สามสิบ ปีเท่านั้นเอง มูลค่าทรัพย์สินของเซอร์เกย์ บรินจะอยู่ที่ เก้าสิบสี่จุดแปด พันล้านเหรียญสหรัฐค่ะ ไปต่อกันที่อันดับที่ เก้า ฟรองซัว เบตองกู เมเยอร์ส เธอเป็นหลานสาวของผู้ก่อตั้ง L'Oreal บริษัทยักษ์ใหญ่ด้านเครื่องสำอางค่ะ เธอผู้นี้ยังถือว่าเป็นผู้หญิงที่ร่ำรวยที่สุดในโลกด้วยนะคะ ครอบครัวของเธอเป็นเจ้าของหุ้น L'Oreal ประมาณ สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ ซึ่งตัวเธอเนี่ยดำรงตำแหน่งคณะกรรมการบริหารของ L'Oreal ตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด และเป็นประธานบริษัทโฮลดิ้งของครอบครัวด้วยค่ะ ฟรองซัว เบตองกู ได้รับมรดกในปี สองพันสิบเจ็ด หลังจากลิเลียน เบตองกู แม่ของเธอเสียชีวิต นอกจากนี้เธอก็ยังทำหน้าที่เป็นประธานมูลนิธิเพื่อการกุศลของครอบครัว ซึ่งส่งเสริมความก้าวหน้าทางวิทยาศาสตร์และศิลปะ ทรัพย์สินของเธอเพิ่มขึ้นเกือบ หกพัน ล้านดอลลาร์ ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง เมษายน สองพันยี่สิบสาม โดยช่วงเวลานั้นหุ้น L'Oreal เพิ่มขึ้นมา สี่เปอร์เซ็นต์ ด้วยค่ะ มูลค่าทรัพย์สินของฟรองซัว เบตองกู เมเยอร์ส จะอยู่ที่ เก้าสิบห้าพัน ล้านเหรียญสหรัฐค่ะ อันดับที่ แปด แลร์รี่ เพจ อย่างที่เราบอกไปแล้วในข้างต้น ว่าแลร์รี่ เพจและเซอร์เกย์ บริน เป็นคู่หูที่ร่วมกันก่อตั้ง Google ขึ้นมา ทั้งสองคนเนี่ยได้มาเจอกัน ขณะที่พวกเขากำลังเรียนปริญญาโทอยู่ที่มหาวิทยาลัยสแตนฟอร์ดค่ะ โดยในตอนนั้นแลรี่ก็กำลังสนใจเกี่ยวกับพวก World Wide Web เขาได้มีการศึกษาการเชื่อมโยงของเว็บไซต์ต่างๆ และมันก็ค่อนข้างซับซ้อนมาก แลรี่เลยต้องอาศัยนักคณิตศาสตร์ที่มีฝีมือเข้ามาช่วยค่ะ ซึ่งคนคนนั้นจะเป็นใครไปไม่ได้ นอกจากเซอร์เกย์ บรินนั่นเอง จากนั้นแลรี่ก็ตั้งชื่อโปรเจกต์นี้ว่า Backrub ค่ะ ทั้งสองคนได้ร่วมกันพัฒนาโปรเจกต์นี้กันมาเรื่อยๆ หลังจากนั้นไม่นานโปรเจกต์ Backrub ก็ได้เปลี่ยนชื่อเป็น Google ที่มาจากคำว่า Googleplex นั่นเอง จนณปัจจุบันนี้ Google ก็ได้ขึ้นชื่อว่าเป็น Search Engine อันดับหนึ่งของโลกเลยล่ะค่ะ มูลค่าทรัพย์สินของ Larry Page จะอยู่ที่ เก้าสิบเก้าจุดหนึ่ง พันล้านเหรียญสหรัฐค่ะ อันดับที่ เจ็ด แลรี่ เอลิสัน แลรี่ เอลิสัน เป็นผู้ร่วมก่อตั้งบริษัทซอฟต์แวร์ Oracle ตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด และดำรงตำแหน่ง CEO มาจนถึงปี สองพันสิบสี่ ค่ะ และปัจจุบันเขาก็ยังดำรงตำแหน่งประธาน และประธานเจ้าหน้าที่ฝ่ายเทคโนโลยีของบริษัทด้วย ในช่วงหลายปีที่ผ่านมา Oracle ได้เข้าซื้อกิจการใหญ่ๆมากมายเลยล่ะค่ะ อย่างในปี สองพันสิบ แลรี่ก็ได้เข้าซื้อ Sun Microsystem ด้วย และในปี สองพันสิบสอง แลรี่ก็ได้มาซื้อเกาะลาไนในฮาวายในราคา สามร้อย ล้านดอลลาร์ ในปี สองพันยี่สิบ แลรี่ก็เข้ามาร่วมลงทุนในเทสลาและดำรงตำแหน่งคณะกรรมการของบริษัทด้วยค่ะ มูลค่าทรัพย์สินของแลรี่ เอริสันจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดพัน ล้านเหรียญสหรัฐค่ะ อันดับที่ หก steveballmer สตีฟเป็นเพื่อนของ billgates ที่มหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดค่ะ billgates ได้ชักชวนสตีฟมาทำงานกับเขา และนั่นก็ทำให้สตีฟได้เข้ามาบริหาร Microsoft ในตำแหน่ง CEO ตั้งแต่ปี สองพัน ถึง สองพันสิบสี่ หลังจากที่สตีฟเกษียณจาก Microsoft เขาก็ได้เข้าซื้อทีม Los Angeles Clippers ในราคา สองพัน ล้านดอลลาร์ ซึ่งสูงเป็นประวัติการณ์สำหรับทีม เอ็น บี เอ ในเวลานั้นเลยล่ะค่ะ แต่ถึงจะเกษียณออกมาแล้ว แต่สตีฟก็ยังคงถือหุ้นใน Microsoft อยู่ สี่เปอร์เซ็นต์ ทำให้เขายังคงเป็นผู้ถือหุ้นรายใหญ่ที่สุดของ Microsoft อยู่ในขณะนี้ด้วยค่ะ มูลค่าทรัพย์สินของ steveballmer จะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดพัน ล้านเหรียญสหรัฐค่ะ อันดับที่ ห้า วอร์เรน บัฟเฟตต์ วอร์เรน บัฟเฟตต์เป็นหนึ่งในนักลงทุนที่ประสบความสำเร็จมากที่สุดตลอดกาลค่ะ แต่เรามักจะรู้จักเขาในชื่อ The Oracle of Omaha เขาบริหารกลุ่มบริษัทด้านการลงทุนที่มีชื่อว่า Berkshire Hathaway ซึ่งเป็นเจ้าของบริษัทหลายสิบแห่ง ยกตัวอย่างเช่น บริษัทประกันไกโค บริษัทผู้ผลิตแบตเตอรี่ดูราเซล หรือแม้แต่เครือข่ายร้านอาหารอย่าง Dairy Queen ตลอดจนสินค้าอุปโภคบริโภคอื่นๆอีกมากมาย ปัจจุบันนี้ วอร์เรน ก็มีอายุ เก้าสิบสอง ปีแล้ว แต่เขาก็ยังคงดำรงตำแหน่ง CEO อยู่เลยล่ะค่ะ มูลค่าทรัพย์สินของ วอร์เรน บัฟเฟตต์ จะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยสิบห้าพัน ล้านเหรียญสหรัฐค่ะ อันดับที่ สี่ billgates เอ่ยชื่อมาก็คงจะไม่มีใครไม่รู้จักผู้ชายคนนี้อย่างแน่นอน เพราะเขาก็คือเจ้าของบริษัท Microsoft ที่เราใช้กันอยู่ทุกวันนี้นั่นเอง billgates ได้เข้าเรียนที่มหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบห้า ขณะที่เรียนอยู่นั้น billgates ก็ได้ทำงานร่วมกับพอล อเลน เพื่อนของเขา เพื่อพัฒนาซอฟต์แวร์ใหม่สำหรับไมโครคอมพิวเตอร์ดั้งเดิม หลังจากความสำเร็จของโครงการนี้ billgates ได้ลาออกจากฮาร์วาร์ดในช่วงปีแรก แล้วก็มาก่อตั้ง Microsoft ร่วมกับพอลค่ะ billgates ได้เป็น CEO ของบริษัทเป็นเวลา ยี่สิบห้า ปี และดำรงตำแหน่งประธานจนถึงปี สองพันสิบสี่ ในที่สุดเขาก็ออกจากการเป็นคณะกรรมการของบริษัทในปี สองพันยี่สิบ และทุกวันนี้ billgates ยังคงใช้เวลาบางส่วนเป็นที่ปรึกษาให้กับ Microsoft อยู่ค่ะ นอกจากนี้ billgates ก็ยังถือหุ้นอยู่อีกหลายบริษัทเลยด้วย มูลค่าทรัพย์สินของ billgates จะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า พันล้านเหรียญสหรัฐค่ะ อันดับที่สาม เจฟ เบโซส ผู้ก่อตั้งและประธานบริหาร Amazon แต่ก่อนจะขึ้นแท่นเป็น CEO ของ Amazon เจฟก็ได้ทำงานในบริษัท ดี อี Shaw ในตำแหน่งรองประธานของบริษัทมาก่อนด้วย โดยก่อนที่เจฟจะออกมาตั้ง อเมซอน ดอท คอม นั้น เจฟเคยเอาโปรเจกต์นี้ไปเสนอให้กับหัวหน้างานของเขาก่อนด้วย แต่ในตอนนั้นเนี่ยหัวหน้าเขาก็ไม่ได้สนใจโปรเจกต์นี้ นั่นเลยทำให้เจฟตัดสินใจออกจากงาน แล้วมาก่อตั้ง อเมซอน ดอท คอม ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสี่ ด้วยตัวเองมันซะเลย แม้ว่าเดิมที Amazon จะเริ่มต้นจากการขายหนังสือ แต่หลังจากนั้นก็ได้ปรับเปลี่ยนเป็นร้านค้าแบบครบวงจรเลยล่ะค่ะ และคาดว่าจะแซงหน้าวอลมาร์ทในฐานะผู้ค้าปลีกรายใหญ่ที่สุดของโลกภายในปี สองพันยี่สิบสี่ ด้วย นอกจากนี้เจฟยังได้เข้าซื้อกิจการ Whole Foods และธุรกิจร้านขายยาในปี สองพันสิบเจ็ด ด้วยล่ะค่ะ มูลค่าทรัพย์สินของเจฟ เบโซสจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า พันล้านเหรียญสหรัฐค่ะ มาถึงอันดับที่สอง elonmusk ชายผู้นี้นี่แหละค่ะ ที่เคยขึ้นแท่นเป็นอันดับที่หนึ่งของปี สองพันยี่สิบสอง ต้องบอกเลยว่า elonmusk ถือเป็นอีกบุคคลหนึ่งที่มีความสามารถในหลายด้านมากๆ เขาได้เปิดตัว ซิป ทู ที่เป็นซอฟต์แวร์เกี่ยวกับคอนเทนต์และธุรกิจเกี่ยวกับการจัดหาข้อมูลออนไลน์ให้กับสื่อชื่อดังหลายแห่ง ก่อนที่จะขายให้กับบริษัทคอมพิวเตอร์ Compaq ด้วยมูลค่า สามร้อยยี่สิบสี่ ล้านดอลลาร์สหรัฐ ซึ่ง elonmusk ก็ได้ส่วนแบ่งมา เจ็ดเปอร์เซ็นต์ หรือเป็นเงิน ยี่สิบสอง ล้านดอลลาร์สหรัฐค่ะ เขานำรายได้ส่วนหนึ่งจากจุดนี้ไปลงทุนใหม่ เพื่อสร้าง เอ็กซ์ ดอท คอม ซึ่งเป็นระบบการชำระเงินออนไลน์ หรือที่เราเรียกกันว่า PayPal ที่ขายให้กับ eBay ไปค่ะ และทุกคนเชื่อไหมคะว่า elonmusk เคยมีความคิดที่อยากจะไปดาวอังคารด้วยนะ เขาเลยได้แรงบันดาลใจในการทำโปรเจกต์หนึ่งขึ้นมา แล้วก็เอาไปเสนอให้กับบริษัทอื่นๆ แต่ก็ไม่มีใครสนใจ เขาก็เลยสร้าง SpaceX ที่เป็นบริษัทด้านพัฒนาจรวดและขนส่งทางอวกาศขึ้นมาเองเลยค่ะ พอมาถึงปี สองพันสี่ elonmusk ก็ได้ร่วมก่อตั้งและเป็น CEO ของบริษัท Tesla Motor ที่ผลิตและจำหน่ายรถพลังงานไฟฟ้า รวมถึงยังมีรถที่เป็นระบบไร้คนขับด้วย เรียกได้ว่าผู้ชายคนนี้เขามากความสามารถจริงๆนะคะเนี่ย ส่วนมูลค่าทรัพย์สินของ elonmusk จะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบห้าพันล้านเหรียญสหรัฐค่ะ และแล้วเราก็เดินทางมาถึงอันดับที่หนึ่งนั่นก็คือ bernardarnault ผู้ดำรงตำแหน่ง CEO ของ lvmh ที่เป็นบริษัทแม่ของแบรนด์เนมหรูชื่อดังกว่า เจ็ดสิบห้า แบรนด์นั่นเองค่ะ ความมั่งคั่งส่วนใหญ่ของเบอร์นาร์ดก็มาจากการถือหุ้นใหญ่ใน christiandior เก้าสิบเจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ และ christiandior ก็ถือหุ้นใน lvmh อีก สี่สิบเอ็ดจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ด้วยค่ะ เบอร์นาร์ดเนี่ยได้ทำธุรกิจครอบคลุมแฟชั่นทั้ง หก กลุ่มด้วยกัน ได้แก่ธุรกิจไวน์ แฟชั่นและสินค้าที่ทำจากหนัง น้ำหอมและเครื่องสำอาง นาฬิกาและจิวเวลรี่ ร้านค้าปลีกเฉพาะทาง และกิจการประเภทอื่นๆอีกด้วยค่ะ แบรนด์ในเครือที่นอกจาก louisvuitton ที่เรารู้จักกันเป็นอย่างดีแล้ว นอกจากนี้ก็ยังมี Hennessy Marc Jacobs Sephora Fendi พวกนี้ก็อยู่ภายใต้ lvmh ทั้งหมดเลยล่ะค่ะ เห็นแบบนี้คุณอาจจะคิดว่า bernardarnault คงจะเป็นคนที่ชื่นชอบแฟชั่นใช่ไหมล่ะคะ แต่ขอบอกเลยว่าคุณคิดผิดแล้ว เพราะจุดเริ่มต้นของเบอร์นาร์ด เขาจบจากคณะวิศวกรรมศาสตร์ แล้วก็มาทำงานในบริษัทก่อสร้างของพ่อเขาเองค่ะ จนมาในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสี่ เบอร์นาร์ดก็หันมาทำธุรกิจแฟชั่น โดยการซื้อ christiandior มาเป็นอันดับแรก ต่อมาเขาก็ได้ซื้อหุ้นในกิจการ louisvuitton จนได้เป็นผู้ถือหุ้นรายใหญ่ ความตั้งใจของเบอร์นาร์ดเนี่ยคือเขาต้องการที่จะสร้างอาณาจักรแบรนด์เนมหรูที่ใหญ่ที่สุดในโลกให้ได้เลยล่ะค่ะ และมูลค่าทรัพย์สินของ bernardarnault จะอยู่ที่ประมาณ สองร้อยหกพันล้านเหรียญสหรัฐ ใครที่คิดจะโค่นแชมป์ก็คงจะต้องคิดหนักกันหน่อยแล้วล่ะค่ะ และนี่ก็คือการจัดอันดับบุคคลที่รวยที่สุดในโลกตั้งแต่ต้นปีที่ผ่านมา แล้วกว่าจะถึงสิ้นปี เราคงจะต้องมาลุ้นกันอีกที ว่าจะมีอันดับไหนเปลี่ยนแปลงกันไปอีกบ้างนะคะ วันนี้แอร์ก็ขอตัวลาไปก่อน และเดี๋ยวกลับมาเจอกันใหม่ สวัสดีค่ะ